สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย HONDA City นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ ตัว SV Part นะ ใครที่หาอยู่แนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปี 2017 ไปเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์นะคะ ตั้งอยู่ที่ 73,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม รถมือเดียว บอดี้เดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ บริษัทเปิดตั้งมานะคะ 23 ปีแล้วไม่เคยนะคะ มีในส่วนของตัวเรื่องที่แจ้งไปเมื่อสักครู่เลย ตัวรถคันนี้นะคะ ได้ไมล์น้อยด้วย ค่างวดในการผ่อนอยู่เพียง 8,000 ต้นๆเท่านั้น เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลย เดี๋ยวพามาชมบอดี้ตัวรถของคันนี้ รอบๆคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าได้ในส่วนของตัวไฟนะคะ เป็นไฟ Full LED มีไฟ Daytime นะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย กระจังหน้าโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้ของ HONDA อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะ คันนี้ทะเบียนรถนะคะ6กไก่นเนน7552 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย ตัวรถได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ นี่ พามาชมตัวรถคันนี้รอบคันกันเลยนะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวแม็กนะคะ เดิมๆเลยนะ แม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อต4รูแบบนี้นะคะ ตัวแม็กได้เป็นแม็ก two-tone เลย มาพร้อมกับตัวยางของคันนี้นะคะ คันนี้ได้ยางนะคะ ปี 17 นะ แต่ว่าดอกยางเขายังนิ่มอยู่นะคะทำให้ลูกค้าได้มั่นใจได้ด้วยว่าบอดี้ของตัวรถคันนี้เดิมๆเลยนี่ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวคิ้วกันสาดก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มีโลโก้ของ HONDA ติดตั้งให้กับลูกค้าได้เห็นเลยนะคะว่าบอดี้ตัวรถคันนี้เป็นบอดี้เดิมๆเลยที่จับนะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกได้นะคะ ตัวนี้นะเขาจะคาดด้วยโครเมียมเลยนะ นี่ กระจกเดิมหมดเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าบอดี้ของตัวรถคันนี้สวยๆเดิมๆเลย มาดูในส่วนของตัวยางและแม็กเส้นที่ 2 กันนะคะ คันนี้นะคะแม็กสวยๆเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ เพราะว่าแม็กคันนี้ก็ยังเดิมอยู่ด้วย เดี๋ยวพามาชมบอดี้ด้านหลังกันนะ นี่ ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ ก็มีในส่วนของตัวโลโก้ด้านหลังเลยนะคะ เป็นตัว HONDA City นะคะ นี่ ด้านหลังของตัวรถคันนี้ก็มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะให้กับลูกค้าทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวรถที่เป็นบอดี้เดิมๆแบบนี้เลย ใครที่อยากได้รถบอดี้เดิมแนะนำคันนี้เลยนะคะ ทะเบียนรถ 6กไก่นเนน72 7552 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเลย ตัวรถคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้กับลูกค้าทั้งหมด 2 จุดเลย นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พามาชมด้านล่างนี่แม็กของคันนี้เดิมๆเช่นเดียวกัน นี่เลยใครอยากได้ body ของตัวรถแม็กเดิมๆก็จะแนะนำคันนี้เลยนะคะ กระจกเดิมกระจกเดิมกระจกเดิมเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ แม็กเส้นสุดท้ายเส้นที่4นะคะก็เป็นแม็ก เดิม4คันเลยไม่ใช่นะคะแม็กเดิม4เส้นนะคะให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าเขาได้แม็กเดิมๆนะคะและที่สำคัญ body ของคันนี้ไมล์เขาน้อยด้วยเดี๋ยวพาไปชม body ภายในตัวรถของคันนี้กันเลยดีกว่านะลูกค้าจะได้เห็นด้วยนะคะ ไปชมภายในกัน ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะสามารถที่จะเป็นใช้นะคะในส่วนของวิทยุนะคะเป็นสัมผัสด้วยแล้วก็แอร์ปรับออโต้ด้วยเลยนะคะคันนี้มาพร้อมกับตัวเกียร์นะคะที่เป็นเกียร์ออโต้ ตัวเบาะของคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะสีดำกำมะหยี่อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ตะเข็บด้ายนะคะเดินด้ายสีขาวแบบนี้เลย ใครที่อยากได้รถ body เดิมๆแนะนำเลยนะคะคันนี้นี่เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ลูกค้าชมกัน คันนี้เป็นตัว Engine Start ด้วยเลยเหยียบเบรกแล้วก็กดได้เลยนะคะ นี่ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะรถมือเดียว body เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ แอร์ตั้งเป็นออโต้ได้เลยด้วยนี่ จอนะคะสัมผัสด้วยเลย คันนี้มาพร้อมกับตัวกล้องนะคะที่มีกล้องด้านหลังติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ ตัวแอร์เราสามารถตั้งเป็นออโต้เขาเป็นปุ่มสัมผัสได้เลยนะคะนี่ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ body ตัวรถคันนี้นะ มีกล้องหลังติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นออปชันนะคะตัวนี้ก็จะมี FM AM นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะเป็นจอสัมผัสได้เลย นี่เขาสามารถนะคะที่จะกดเบอร์โทรนะคะตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่านี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไรไว้นะนี่เลย เราสามารถตั้งค่าการเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะอุปกรณ์การลงทะเบียนนะคะการเชื่อมต่อต่างๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะใส่เบอร์นะคะไว้ในนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ออปชันของตัวนี้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะสามารถเปลี่ยนช่องได้นะคะแล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงมาพร้อมกับตัวออปชันนะคะในส่วนของตัวนี้เป็นในส่วนของตัวจอนั่นเอง คันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมๆใครที่แบบว่าอยากได้รถ body เดิมก็จะแนะนำเลย ตัวรถคันนี้นะคะมาพร้อมตัวนี้เลยนะคะที่สามารถรับสายวางสายได้เลยนะถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะเรามาดูในส่วนของตัวคู่มือของตัวรถกันคู่มือก็ยังอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูสำเนาของคันนี้กันเลย คันนี้มาจากธนาคารนะคะธนาคารสีเหลืองใครที่อยากได้รถที่แบบว่าใช้ในธนาคารมาก่อนนะคะหรือว่าขนเอกสารก็จะแนะนำคันนี้เลยเพราะว่า body ของตัวรถของคันนี้เขาสวยๆเดิมๆเลยนะเขาไม่ได้แต่งเติมอะไรมาเพิ่มนะคะนี่ ไฟนะคะ ตัวไฟนี้เขาแบบ เปิดมาให้เรียบร้อยเลย ไม่ใช่นะคะ เอิญเปิดเองค่ะ โอเค ตัวรถคันนี้นะ บอกเลยว่าที่จริงอันนี้มันเป็นสายของตัวกล้องนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อเอิญเดี๋ยวแถมตัวกล้องมาให้ด้วยเลยนะคะ เพราะว่าคาดว่าเจ้าของคนเดิมน่าจะเอาออกนะคะ นี่ กล้องนะ กระจกพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ปรับออโต้ด้วยเลย นี่กระจกพับไฟฟ้า ปรับออโต้ด้วยเลยนะคะ 360 องศา แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ บอดี้ของคันนี้ ยังว่างๆอยู่ด้วย ใครที่อยากได้รถบอดี้เดิมๆไม่ใช้งานถุงพลาสติกก็ยังอยู่ครบแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะแนะนำเลยนะ เพราะว่าคันนี้สวยเดิมๆเลย ที่สำคัญตัวเบาะนะคะ ไม่ช้ำด้วย นี่ เบาะไม่ช้ำด้วยนะคะ ก็ได้ในส่วนของออปชันภายในรถคันนี้ก็ถือว่าครบเครื่องมากๆเลย ใครหาอยู่ก็แนะนำเลยนะ ลองเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ไฟหรี่ ไฟหรี่ ถ้าเกิดเราเปิดตัวนี้ก็จะหรี่ลงนะคะ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเป็นออโต้ นี่ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวรถนะคะ ที่เป็น พาไปชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้ แล้วก็พื้นที่การเก็บของสัมภาระของคันนี้กันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเปิดเลยดีกว่าเนาะ แล้วก็ พาลูกค้าไปชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะ แล้วก็ ที่เก็บสัมภาระ คันนี้นะคะ ด้านหลังเขาจะมีตัวกล้องนะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย พื้นที่ด้านหลังของคันนี้นะคะ บอดี้เดิมๆ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวรถ เดิม เบาะด้านหลังก็ไม่ช้ำ เม็ดอาร์คโครงสร้างของตัวรถเดิมๆเลย หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมแผ่นกันความร้อนติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย เรามาดูในส่วนของตัวยางอะไหล่กัน คันนี้ยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือก็อยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะคะ ก็อยู่เรียบร้อยเลยนี่ สวยๆเลยนะ คันนี้ ใครถูกใจนะคะ ก็ติดต่อเอิญมาได้นะคะ เพราะว่าคันนี้ก็ยังว่างอยู่ด้วย พามาชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ อันนี้สตาร์ทรถอยู่นะ คันนี้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Honda iVTEC นะคะ บอดี้ของห้องเครื่องคันนี้เดิมๆเลย หัวน็อตเดิมไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ อันนี้สตาร์ทรถอยู่นะคะ บอกเลยว่าเสียงของเครื่องยนต์นิ่มมากๆด้วย แล้วก็เบาด้วยเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถนะคะ ในส่วนของตัว Honda คันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลยนะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะ แล้วก็จะมาอัปเดตตัวรถนะคะ ที่เป็นสเปคประมาณนี้ให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ เรื่อยๆเลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปวันนี้ สวัสดีค่ะ